กลับมาอยู่กันต่อในช่วง Seoul Inside กันแล้วครับ
ใช่แล้วนะคะมาติดตามข่าววงการเกาหลีกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับเจสสิก้าค่ะในงานนี้นะคะ Sohu Fashion Award ค่ะ หลังจากออกจากวง Girls' Generation นะคะสาวสวยอย่างเจสสิก้าค่ะก็ยังคงเดินหน้ารับงานนะคะในประเทศจีนอย่างต่อเนื่องเลย ล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมานะคะเธอก็เดินทางค่ะไปรับรางวัลนะคะ Asian Fashion Icon Awards ค่ะจากเวทีนะคะ Sohu Fashion Awards สองพันสิบสี่ นั่นเองค่ะโดยในงานนี้นะคะยังมีคนตั้งข้อสงสัยนะคะว่าเธอเนี่ยได้นั่งคู่กับคริสหรือว่าอูอีฟานค่ะอดีตสมาชิกวง เอ็กโซ นั่นเองที่กำลังมีปัญหานะคะฟ้องร้องเรื่องสัญญากับ เอส เอ็ม Entertainment ที่เป็นต้นสังกัดของทั้งคู่อีกด้วยค่ะ ซึ่งจากนั่งติดกับคริสแล้วเนี่ยนะคะเจสสิก้าก็ยังได้นั่งติดกับมิซูฮาร่านะคะคิโอะนั่นเองนางแบบสาวชื่อดังค่ะที่ลือกันนะคะว่าเธอเนี่ยเป็นแฟนสาวของนักร้องหนุ่มจีดราก้อนอีกด้วยโดยมีกระแสนะคะว่าการจัดให้คนดังเนี่ยนั่งร่วมกันเนี่ยมีประเด็นทั้งสามคนเนี่ยนะคะมาเคียงคู่กันน่าจะเป็นการตั้งใจของผู้จัดงานอย่างแน่นอน สิ่งที่หลายๆคนจับตามองนั่นก็คือเจสสิก้าค่ะจะได้พูดคุยอะไรกับคริสนะคะเป็นการส่วนตัวหรือเปล่าเพราะทั้งคู่เนี่ยมีปัญหาทางด้านสัญญากับ เอส เอ็ม Entertainment เหมือนกันโดยคริสนั้นเลือกที่จะลาออกจากวง เอ็กโซ ค่ะและกำลังมีเรื่องฟ้องร้องเรื่องสัญญาแต่ว่าเจสสิก้านั้นถูกให้ออกจากวง Girls' Generation สืบเนื่องจากการทำธุรกิจแฟชั่นของเธอค่ะแต่เธอเนี่ยยังคงมีสัญญากับ เอส เอ็ม Entertainment ซึ่งก็ต้องรอดูนะคะว่าผลงานในอนาคตของเธอเนี่ยเป็นอย่างไรค่ะ
I really 首先，
แม้ว่าจะมีคนจับตานะคะว่าทั้งคู่เนี่ยพูดคุยกันหรือเปล่านะคะแต่ว่าก็ดูเหมือนเจสสิก้ากับคริสเนี่ยจะไม่ค่อยได้คุยกันสักเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าเจสสิก้าเนี่ยดูเหมือนจะพูดคุยกับมิซูฮาระกิโอะมากกว่านะคะ
我要感谢搜狐给我这个机会，让我获得这个奖项，谢谢。
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยกระแสในประเทศเกาหลีของเจสสิก้าตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะว่าแม้ว่าเธอจะได้รับกระแสแรงนะคะจากสนับสนุนจากแฟนๆสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าการจากลายเซ็นของเธอเนี่ยเพื่อโปรโมทแบรนด์ Blanc and Eclair เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาที่เกาหลีนั้นเนี่ยกลับทำให้เหล่าสื่อมวลชนค่ะไม่ พอใจนะคะเพราะว่าเธอเนี่ยมาสายมาก
Hello, welcome to Beijing. Welcome to China.
แล้วก็ให้เวลากับนักข่าวเนี่ยได้ถ่ายรูปเธอเพียงแค่ สิบ วินาทีเท่านั้นซึ่งก็ทำให้พวกเขานะคะบอยคอตเธอค่ะโดยการไม่แพร่ภาพงานดังกล่าวตามสื่อต่างๆแต่ว่าแฟนคลับของเจสสิก้าค่ะก็ยังคงให้กำลังใจเธอนะคะแม้ว่าสื่อมวลชนเนี่ยจะไม่พอใจก็ตามแต่แฟนๆเนี่ยก็กลับคลิปนะคะว่าการแจกลายเซ็นของเธอเนี่ยประทับใจมากและคิดว่ามีแค่นักข่าวบางคนเท่านั้นค่ะที่ไม่พอใจแล้วก็ทำให้มันมาเป็นเรื่องใหญ่ค่ะ
I'm Roy, I'm Song Pei. Yeah, so I just want to ask you, is this your first time to come to China?
ผ่านเจสสิก้าไปนะคะมา